เอารถคันไหนมาครับเนี่ย
คันนี้เกินจังเลย
อ๋อ เอาไป
ปุ๋ยด้วย
ซื้อปุ๋ยเนี่ย
ไปซื้อปุ๋ยมา
อุ้ย
จะเอาไป ใส่ข้าวยังไม่ได้ใส่เลย
กระสอบเท่าไหร่ครับที่ไปซื้อมา
1,000 กว่าบาท
โอ้
แพงอยู่
สูตร18อ๋ออันนี้พันเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 1,100 อันนี้1,350
1,100 ของกระต่ายอันนี้ 40 60ยูเรีย
ค่ะ ค่ะยูเรียจะเอาไปผสมกัน
อ๋อแต่ว่าของผมซื้อ18
ต้องลด
18 8เหมือนกันแต่ว่าเป็นของตากระต่ายน่าจะ1,300มั้ง
มันมีสูตร15 15ของกระต่าย1,300ถ้วน
อันนี้เอาไปผสมกันหวานแล้วครับหรือหวานอ๋อเอาสองอันนี้ผสมกันเลย
ค่ะ อันนี้หนึ่งถุงเนี่ยใส่สองถุงผสมกัน
อ๋อหมดเยอะ
จะได้ลดต้นทุน
<laughs> ก็หลายบาทนะนี่
หลายบาทยังไม่พอหรอกค่ะเห็นไหม
<laughs> เป็น หมื่นมั้งนี่
หมื่นกว่า 10,500เท่าไหร่เมื่อกี้
หมื่นเท่าไหร่ 10,500
จ้ะ 1,500
ดีแล้วครับยังไม่ถึง20,000เลย <laughs> ต้องให้ถึง20,000จะหยุดจะหยุด
ยังไม่พอ จ้ะ
<laughs> ก็น้องกรพินนะครับอันนี้อยู่ห้วยลาดหรืออยู่ไหนนะ
อยู่อำเภอบ้านด่านค่ะ
อยู่บ้านด่านอยู่บ้านด่านเนาะจำไม่ได้สักที
อำเภอบ้านด่าน
เป็น FC เป็น FC ตอนแรกติดลูกค้านะว่าจะไม่ได้เข้ามาก็เดี๋ยวเลื่อนไปก่อนมาหา FC ก่อน ลูกค้าอุตส่าห์มาจะมาดูรถที่จองไว้ด้วย
ได้เจอตัวจริงพี่ตาเหรอ
ได้เจอตัวจริงหัวล้านเหมือนในรูปไหม
ไม่อะหลอกกว่าในรูปอีก
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูรถจอดอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
เอา2335ใครเอาตะกร้ากุญแจไปฮะ ลูกค้าจองไว้เป็นตัวแคปโฟ 1.9 เป็นตัว X Series Speed คันนี้ราคาเดิมลูกค้าได้ราคาเดิม 819,000 2335 ถูกแล้วคันนี้แหละ
เราไม่ได้ถึง
คันนี้ครับ 2335 แต่ว่ากุญแจเดี๋ยว
จ้า
ดูภายนอกไปก่อนนะครับเดี๋ยวกุญแจเดี๋ยวจะไปตามเอาให้ไม่แน่ใจว่าเขาเอารถไปแต่งไหมเดี๋ยวดูรอนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยววิ่งกลับมา โอ้มาแล้วฝนมาแล้ว เอ้ยลอตเตอรี่
เฮ้ย
เรียกออกอะไร
ไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยพี่ต่าย
เอ้ยรางวัลที่หนึ่งหารสองเดย์ หารสองเดย์
ก่อนอื่นเราหาลอตเตอรี่ให้เจอก่อน
เอ๊ะทำหายก็ต้องจ่าย
มีหลักฐานใช่ไหม
แคปรูปไปหมดแล้ว ถูกหารครึ่งไอ้คู่ที่เราซื้อถูกหารครึ่งเพราะมันเลขคนละตัว นี่พี่ไก่ผมเดินทำหาตะไก่โอ้ยเนี่ย
ผมว่าจะบอกว่าอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ไอ้2 นาทีที่แล้วผมก็มาตัวนี้เลยพี่ไก่ ไม่เจอผมไปจนข้างหลังแล้วผมเดินกลับมาอีกรอบมันอยู่ตรงนี้
โอ้ที่เดินไปนู่นมาคือหาตัวนี้
ไงผมดูแล้วมันมีขาไหม
คือมันไม่มีขาแต่มันก็มีหู
แต่สภาพมันก็พอได้นะพี่ไก่ เอาไหนล่ะ นี่กุญแจมาแล้ว ตอนที่เราอยู่ข้างหน้าตะกร้ากุญแจมันอยู่ข้างหลังพอเรามาข้างหลังตะกร้ามันไปข้างหน้า นี่เปิดได้เลยครับเปิดได้เลย ตรงรุ่นไหมตรงรุ่นตรงสีนะ
ตรงค่ะ
ไม่ใช่มาอีกทีสีก็ไม่ใช่รุ่นก็ไม่ถูก
สวย <laughs> สวยสวย
แต่ก็ต้องเอาเพราะรอนานแล้วอะไรเงี้ย
รอนานแล้ว
ลองนั่งได้ครับลองนั่งได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละพี่ต่ายสั่งติดฟิล์มติดกันศาสตร์อะไรให้
แต่รุ่นนี้มันไม่มีที่แบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีมันเป็นตัวเตี้ยตัวนี้มันจะเป็นชุดสเกิร์ตเดี๋ยว
ขึ้นได้
ได้รถเราขึ้นได้ครับ จะ
เจ้าของรถขึ้นก่อน
ใช่จะเปื้อนจะอะไรก็รถเราครับไม่เป็นไร ก็ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะมีชุดสเกิร์ตตัวนี้มาครับมันติดบันไดข้างไม่ได้
อ๋อค่ะ
ถึงติดได้ก็ไม่ต้องติดหรอกเพราะว่ามันเป็นตัวเตี้ย
มันจะไม่สวยใช่ไหม
ใช่ คันนี้เขาเน้นสปอร์ต
นั่งดูไหม
นั่งได้ครับเดี๋ยวตอนวันออกล้างให้ไม่เป็นไร เปื้อนก็ช่างมันนั่งไปเถอะ
เลยให้เจ้าของเขานั่งก่อนให้หนิงนั่งแหละหนิงเป็นเจ้าของ
ใช่ไหม
สวยดาวให้สูงหมดเอง
เดาให้ส่งงวดเองโอ้อย่างนี้ก็เอาเหมือนกันนะ <laughs> อยากได้เหมือนกันนะอารมณ์เดาให้ส่งงวดเนี่ยยอมขาดทุนส่งงวดเองอะบุย
ให้รางวัลเรียนจบ
อันนี้อ๋อน้องเพิ่งเรียนจบ
เรียนจบกำลังจะรับ
กำลังจะไปรับปริญญาที่สกล
ปริญญา
อ๋อปีนี้เขารับที่สกลเหรอครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยของพี่ต่ายรับที่ไหนของพี่ต่ายอ๋อของพี่ต่ายก็รับสกลเหมือนกัน
ไปไหมปีนี้พร้อมกัน
ไปพร้อมกันอันนี้เรียนจบนานแล้วครับผม
โอ้
เดี๋
นึกว่าจะไปพร้อมน้องอีก
ยวแสดงความยินดีล่วงหน้าอันนี้คือเรียนจบนานแล้วครับนะ
ค่ะ น้องเพิ่งจบได้กี่ปี
หนูก็จบมา 2 ปีกว่า
2 ปี
เพิ่งได้รับ
อ๋อ เรียนเอกอะไรครับ
บริหารทรัพยากรมนุษย์
เฮ้รุ่นน้อง
น้องสาขาเดียวกันเหรอคะโอ้
สาขาเดียวกัน
ใช่ครับ
โห
เอกทรัพย์เหมือนกันของพี่ต่ายก็จบเอกทรัพย์นี่แหละ
เวลาใครถามลูกเรียนสายอะไรบริหารทรัพย์
บริหารทรัพย์
แค่นั้นพอทรัพย์สิน
บริหารโอ้ดีเลยบริหารทรัพย์สินโอ้ยเรียนเอกเดียวกันด้วย
สวยน่ะพี่ต่าย
สวยครับสวย
เดี๋ยวใส่แม็กสวยกว่านี้
ใส่สวยเดี๋ยวพี่ต่ายรีบเช็คราคาให้แล้วรีบแจ้งเลย
ประมาณกี่วันคะนี่
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราสั่งแต่งพวกติดฟิล์มอุปกรณ์พื้นฐานนะพวกฟิล์มพวกกระบะ liner พวกกันศาสตร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วทีนี้พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไฟแนนซ์ก็ส่งใบอนุมัติมาเราดาวอะไรยังไงเงื่อนไขเท่าไหร่ก็เดี๋ยวพี่ต่ายส่งรายการโอนเงินครับแค่นั้นแหละ
2 วัน 3 วัน หรือยังไงช้ากว่านั้น
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรีบเคลียร์ให้จบแล้วครับก็โอนเงินดาวเงินอะไรเข้าบริษัท
แล้วก็หาวันได้เลย
ใช่ครับพอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายโทรบอก
วันอาทิตย์เปิดไหมคะเนี่ย
วันอาทิตย์ปิดครับแต่ว่าถ้าจะมาวันอาทิตย์คือยังไงเราก็ต้องจ่ายเงินก่อนอยู่แล้วแหละก็เดี๋ยวถ้ามันตรงวันที่จริงเดี๋ยวมาให้ไม่ได้เป็นไร
ใจอยากได้วันอาทิตย์น่ะ
อาทิตย์ไหนที่นี่เนี่ย
อาทิตย์เนี้ย
อาทิตย์นี้
ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวจะให้ไปหลวงพ่อดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับอาทิตย์นี้ไม่มีทำอะไรหรอก
อาทิตย์เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ เดือนเก้าอะไรขึ้นเดือนเก้าค่ำเดือนเก้าอะไรอย่างเงี้ยเลยไปเก้าทั้งหน้าทั้งหลังอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ได้ครับได้ แต่ตอนมาปล่อยรถอาจจะเป็นชุดแบบ เท่มากเลยนะเพราะว่าต้องไปตัดหญ้าต่อ
แล้วทะเบียนล่ะพี่
ทะเบียนเดี๋ยวดูให้ช่วงนี้ป้ายแดงขาดแต่เดี๋ยวดูให้เพราะว่าถ้าเราจ่ายเงินก่อนปุ๊บวันออกรถบางทีเดี๋ยวคิวมันรันไปหาพอดีแหละ
อยากได้ทะเบียนขับออกไปพร้อมเลยเดี๋ยวไปจ่ายเขาแล้วทะเบียนเท่าไหร่คะ
ครับเดี๋ยวเราค่อยมัน อยากเอาได้เพราะเดี๋ยวเรา ถ้าป้ายแดงมัดจำ2,000ได้คืน
อืม
ครับได้คืนเก็บใบเสร็จไว้มันก็จะมีสมุดคุมให้เพราะอันนี้ใช้ก็คือมันจะเป็นป้ายแท้ป้ายขนส่งมันไม่ใช่ป้ายนั้นนะ
จ้ะ นั่นแหละ
เอกสารทุกอย่างครบ
อยากได้แบบว่าขับทะเบียนแดงออกไปเผื่อจะได้ถูกหวย
ทะเบียนแดง เปิดทะเบียนแดงจะถูกหวยเอาทะเบียนจริงเลยไหมจ่ายเงินแล้วจอดไว้สักเดือนหนึ่ง
ทะเบียนจริง
<laughs> วันออกรถได้ทะเบียนจริงเลยทีนี้
ใช่
ถูกรุ่นตรงรุ่นตรงสีพวกนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจัดการสั่งแต่งให้
สวย ยังไงสวยนะ สวยสวย
สวยครับ สวยเหมือนคนซื้อ คนจ่ายเงินก็สวย
เป็นยังไง
<laughs> รถก็สวย
ยังไงก็ต้องสวยเพราะว่า ตั้งใจอยากได้นานแล้วรอนานแล้ว
<laughs> สวยครับตัวนี้สวยแต่งสวยด้วย
ค่ะ
ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นก็อยากได้เอารุ่นนี้ลงก็มีแต่คนชอบดู
อันนั้นไม่เหมือนไม่รุ่นเดียวกันเหรอคะอีกซีรีส์หนึ่ง
ตัวนั้นมันจะเป็นตัวสูงครับมันจะอีกรุ่นหนึ่ง
แพงกว่าหรือถูกกว่า
ถ้าตัวนั้นมันจะแพงกว่าครับราคามันจะ 900,000 950,000ตัวนั้น
สูงแพงกว่าอยู่แล้ว เหรอ อืมแต่ก็สวยเหมือนกันนะแต่คุณ
ส่วนมันคือ X Series น่ะสวยทุกรุ่นเลยเตี้ยก็สวยสูงก็สวย
อืม ไม่นะอยากได้ตัวสูงแต่
สวยทุกปี ปีไหนก็สวย
ลูกอะอยากได้ตัวเตี้ยเอาไปเอาไหนก็
ใช่ แต่ว่าตัว speed มันก็ถูกใจวัยรุ่นจริงเลย
ใช่เขาวัยรุ่นเขาก็เลยเอาแบบนี้
ครับ คืออย่างไอ้ตัวสเกิร์ตเนี่ยถ้าเราจะไปซื้อเพิ่มก็หลายบาทหลายตังค์นะเนี่ย
ค่ะ
45,000มั้ง
อืม
สเกิร์ตแท้มันอะ
โอเคค่ะ สวย
โอเคนะ
โอเค
ล็อกนะ
ค่ะ โอเคค่ะถูกใจถูกใจ
เปิบ นี่ ไปเรากลับก่อนอุ้ยแล้วทีนี้ถ้าฝนตกปุ๋ยมันจะเปียกไหม
ไป ปุ๋ยเปียกมันมีถุงข้างใน
โอ้แต่วันนั้นซื้อ2 กระสอบกับ
ถุงรอง
ฝนจะตกรีบจน
สองกระสอบก็2,000 กว่าบาท
2,000 วัน
แล้วปีนี้เราจะขายข้าวได้เท่าไหร่ปุ๋ย
อ๋อไม่ต้องขายเราไว้กินนี่แหละ <laughs> เพราะข้าวนี่ขึ้นล้อมแหลมเหลือเกิน ก็วันนั้นไปซื้อใช่ไหม2 กระสอบหมดไป
ค่ะ
2,600 แล้วก็ได้ข้าวกล่องแถมมากล่องหนึ่ง
ค่ะ อืมดีนะได้ข้าวกล่อง
เขาจัดงานไปซื้ออันนี้ไปซื้อตรงไหนครับเนี่ย
อ๋อ ซื้อที่บ้านด่านซื้อที่อำเภอเลยค่ะแล้วก็เลยมาหาพี่ต่ายที่นี่แหละ
เอาเนี่ย อ๋ อสุดยอดเลยครับผม
<laughs>
แล้วต้องรีบหนีฝนกลับบ้านใช่ไหมคือมาแล้วนุ่น
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวรีบจัดการให้แล้วก็เดี๋ยวถ้างั้นถ้าวันอาทิตย์ก็ได้
ได้ค่ะ
ครับ พอวันอาทิตย์ก็เดี๋ยวปล่อยรถแป๊บเดียวไหว้นู่นไหว้นี่ก็เสร็จแล้วแหละ ใบขับขี่ทำมาให้เรียบร้อยเด้อ
น้องมีหมดแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดเพิ่งเรียนจบมีใบขับขี่
มี นานแล้วเนาะ
โอ้
มีหลายปีแล้วค่ะ
ยอายุยังน้อยมีใบขับขี่แล้วไม่ใช่ขับเป็นแต่8 ขวบเนี่ย
ขับเป็นตั้งแต่ป .5
โอ้โหแน่นอน
ขับรถเก่งตั้งแต่ป .5
สายซิ่ง ไอ้นี่เมื่อกี้คนเอากุญแจไปไอ้ฟิว
สีนี้ก็สวย
สีส้มครับสีส้ม
ก็เลยน้องชายอยากได้รุ่นแบบนี้แหละเขาอยากได้
น้องน้องชายสีนี้
บอกว่าไม่เอา
อันนี้ก็จะเป็นรถทำเงิน
ไม่รู้ทำไง ของงาน
ใส่คอกนี่ขน
คน
เลี้ยงวัวด้วยเหรอครับ
รับซื้อของเก่าค่ะ
อ๋อ
รับซื้อของเก่าเดี๋ยวขายเรามาส่งนวดให้พี่ต่ายไหม
อ๋อ ได้ครับผม4240ได้ซื้อเลขไหมเนี่ย
ซื้อ40
เอา
42
เลขอุ้ย
42เหรอเอาเราซื้อแค่40
ใช่ หวยออก
เอาเหรอออกอะไร
42
42
เย้
โอ้ยทำไมทะเบียนเรา
ซื้อ40ตั้งหลายใบ
40แม่ก็ซื้อ
อืม
แต่ว่าแม่ไม่ได้ซื้อ42
โอ้
40แม่ทักไปเบอร์เงินอ่ะ
อืม
40ก็ไม่โดนอีกแล้ว
อันนี้จริงอะอยู่เฉยดีแล้วไม่น่าเลย
อ้าวทำไม42ออกอีกแล้วโอ้ย
อืม คำคุณจริงๆ
หมานอีกแล้วรถเนี้ย
ครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวรีบกลับนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ งั้นค่ะสวัสดีค่ะ พี่ก็ทักหาพี่
ได้ครับผม
ใต้จอรถ VIP เลย
ไม่เป็นไรไม่มีใครจอดได้เราจอดได้คนเดียวไม่เป็นไร
กลับแล้วนะคะ
<laughs> ครับครับผมบ๊ายบายครับผม มันไม่ใช่น้อยๆนะนี่หลายบาทนะนี่ โอ้รถทำเงินจริงๆมาโอ้โห ขับดูขับ อ๋อกำลังจะตีโค้งกลับมา ถอยหลังหนึ่งรอบ ถ้าไอ้ตัวนี้มันก็จะตรงกับไอ้ตัวสปาร์คบีเราใช่ไหมไอ้ตัวหน้าดำอ่ะ <laughs>